ไปดูมันเลยนะครับผมกับ The Conjuring Universe Tour นะฮะ บอกเลยว่าหลอนมากทุกคนเหมือนกับเข้าไปสัมผัสประสบการณ์ในหนังของเจมส์วานเลยทุกคน คือมันมีแบบว่าตัวละครต่างๆนะฮะรวมถึงฉาก setting ต่างๆที่อยู่ข้างในเนี่ยนะฮะผมพูดมากไม่ได้ spoil มากไม่ได้แต่ว่าให้ดูบรรยากาศบางส่วนแล้วกันนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะบอกเลยว่าหลอนมากทุกคนแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะฮะบอกไม่ได้เลยว่าตรงไหนเป็นผีตรงไหนเป็นคนตรงไหนเป็นหุ่นนะฮะคือมันแบบว่ารวมๆกันนัวๆกันนะก็แบบว่าเราก็ไม่รู้เลยนะฮะว่า journey ของมันข้างในเขาจะพาเราไปเจออะไรบ้างนะแต่โอ้โหเซอร์ไพรส์มากนะฮะไปดูบรรยากาศที่ผมแอบเอามาให้ดูบางส่วนแล้วกันนะจ๊ะ ไม่น่ากลัวหรอก
ไอ้หยา ไอ้หยาพัดนำเลย นำเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แอนนาเบลทุกคนแอนนาเบล
เฮ้ย
เก็บวัตถุของวอร์เรนนะฮะของ Conjuring นะทุกคน
เฮ้ยเหมือนในหนังอะ
เฮ้ยมันเลย เฮ้ย นี่สองนี้ก็ได้ นี่แล้วห้องต่อไปมันต้องไปอย่างนี้นะฮะ ตามมา แหวกให้ดู
เฮ้ย
ดูนี่ดูนี่ดูนี่ เฮีย อ้าว จบแล้วนะครับ อีกรอบได้ไหมอะสนุกจังเลย
สามคำที่สามคำกับงานอันนี้
มันไวไป <laughs> อยากไปดูอีกแต่ว่าไวไปเลยนะฮะแต่ว่ามันก็สี่สิบกว่านาทีแล้วนะทุกคนบอกเลยว่าคุณจะเต็มอิ่มได้เลยนะฮะแต่ผมรู้สึกว่าสนุกมากทุกคนใครที่ชอบอะไรที่มันร้อนๆเนี่ย คุณจะต้องแบบว่ารักแน่นอนนะสิ่งที่เกิดขึ้นในนี้คือมันเหมือนกับเราไปบ้านผีสิงเหมือนกับเราไปอยู่ในหนังของเจมส์วานเลยอ่ะทุกคน
อย่าลืมฮะตอนนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาได้เลยนะครับผมมาสัมผัสประสบการณ์ด้วยตัวคุณเองนะตั้งแต่วันนี้จนถึงช่วงต้นเดือนมกราคมนะฮะปีหน้าเลยนะฮะฉะนั้นเนี่ยพาตัวเองมาเจอด้วยตัวเองนะฮะมันที่สุดทุกคนโอเคครับขอให้สนุกครับ
ว้าว